อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กิจพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้ สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับผมก็หลบมาไร้ที่ศาลเจ้าพ่อทะเลแก้วนะครับ มีเจ้าพ่อทะเลแก้วมีตายายแล้วก็มีเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับอยู่ที่ทุ่งทะเลแก้วนะครับขอบคุณท่านอธิการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์นะครับที่มาปรับภูมิทัศน์ณศาลแห่งนี้ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับ วันนี้ผมจะ ฝากถึงคุณชาดา ไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ฝากถึงบิ๊กโจ๊กนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ฝากไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจเอก เด่นศักดิ์ใช่ไหม นะก็ประมาณนั้นแหละครับไม่รู้ใช่หรือเปล่า ฝากถึงด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ท่านมา ประกาศจะทำลายล้างผู้มีอิทธิพล ทั้งประเทศครับโดยมี เคสไอ้นกเนี่ยไอ้กำนันนกโมเดลเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่ปราบผู้มีอิทธิพลอย่างเดียว ปราบการฮั้วประมูล ปราบการ ปล่อยเงินกู้นอกระบบ คือปราบทุกอย่างเลยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีในรัฐบาลชุดนี้ในรัฐบาลของนายกเศรษฐาทวีสิน ถ้าทำทำได้นะโอเคเลยแต่ท่านนายกต้องขึงขังจริงจัง กว่านี้หน่อย เอาจริงเอาจังเด็ดขาดกว่านี้หน่อย นะครับแม้จะไม่ใช่ทางของท่าน เพราะว่าท่านมาทางสายธุรกิจ แต่ ท่านเป็นนายกนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับมันเป็นกินเก่าเรื่องปราบคอร์รัปชันด้วยไม่ใช่ไปทำมืออย่างนี้ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปทำทำไมไปทำเพื่ออะไร ไม่เข้าใจไอ้คนที่ทำมืออย่างเงี้ย มันเป็นคนดีจริงหรือเปล่ามันไม่เคยคอร์รัปชันเลยหรือเปล่า อะมันไม่เคยฮั้วประมูลเลยหรือเปล่ามันไม่เคยจ่ายเงิน ให้ที่ดินรัดคิวหรือเปล่ามันไม่เคยยัดใส่โต๊ะ เพื่อที่จะขึ้นตำแหน่ง หรือเปล่าไอ้ทำมืออย่างนี้ <laughs> ดูแล้วก็ขำ นะ มีคนเชิญผมไปร่วมงานไปทำมืออย่างนี้ผมบอกไม่เอาชีวิตกูแม่งแดกมาทั้งชีวิตคอร์รัปชันมาทิ้งชีวิต กูไม่กล้าหรอกกูอายตัวเอง อะ ยังไงครับทำไมถึงฝากถึงผบ.ตร.ฝากถึงรองโจ๊กฝากถึง คุณอนุทินฝากถึงคุณชาดา ก็มันมีผู้ทรงอิทธิพลอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่จังหวัดพิจิตรใกล้ๆพิษณุโลก นะ เขาทำอะไรอ่ะ เขาไป มีปัญหาที่วัดบางคลานพิจิตรไง เมื่อวานนี้ท่านเจ้าว่าจะเข้าวัดเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้โดนล็อกประตูแล้วคนของเขาอยู่เต็มวัดเลยทั้งๆที่รองโจ๊กก็ลุยไปแล้ว ทางกฎหมายศาลก็บอกแล้วห้ามคนคนนี้เข้าไปยุ่งกับวัด ก็คือสวกิตติศักดิ์ไง ผู้ที่เห็นความสำคัญของวัดบางคลานมากกว่าการเลือกนายกรัฐมนตรี อ่ะ มีภาพหนึ่งมีคนหนึ่งมันถ่ายรูป มันถ่าย คลิป ไปถ่ายแล้วพูด กิตติศักดิ์แม่งเดินไปแบบเจ้าเรื่อง โอ้โห ถามหน่อยต้องกลัวมันเหรอวะนักเลงเหรอวะถั่วแม่งกับเปียกเดียวพุงป่องเนี่ย อ่ะ ไอคนที่ถ่ายมันกลัวมันหรอกไปกลัวมันทำไมวะคนเท่ากันเว้ยมันจะเป็นสวสสจะเป็นส หาเหวอะไรก็ช่างเถอะ แม่งตายเหมือนกัน โดนต่อยก็เจ็บเหมือนกันโดนตบกะโหลกก็ปวดหัวเหมือนกัน อ่ะ ไม่มีใครเป็นนักเลงหรอก นึกไหม นักเลงอยู่ในคุกไงไอ้นกไง ผมถามรองโจ๊กถามคุณชาดอนหน่อยว่าแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้คือผู้ทรงอิทธิพลหรือเปล่า ถามหน่อย ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายอำเภอ นายอำเภออำเภอนั้นน่ะ ที่ดูแลวัดบางคลานน่ะ ไม่สามารถทำอะไรได้ หรือไง หรือยุบวัดแม่งไปเลยไหม ประกาศยุบวัดบางคลานไปเลย ประกาศยุบเจ้าอาวาสไปเลยไหม หรือยังไงยังไงผมก็งงผมก็สับสนน่ะ สับสนจริงๆว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันไม่จบไม่สิ้นสักที แล้วถ้ากรณีแบบนี้เนี่ยผมว่าเป็นกรณีแม่งโคตรกระจอกเลยถ้าบิ๊กโจ๊กยังทำไม่สำเร็จ ถ้าคุณชาดา ไทยเศรษฐ์ยังทำไม่สำเร็จ ผมว่าไม่ต้องไปทำที่จังหวัดไหนหรอกครับ ไม่ต้องหรอกครับ ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เชื่อผม นะ มีคนถามผมกลัวไหม ไปพูดถึงเขาผมต้องกลัวด้วยเหรอวะ ผมก็บอกเขาคนอย่างผมต้องกลัวใครด้วยเหรอวะ ฮะ เกิดมาแม่งก็ต้องตาย ไม่โดนกระทืบตายไม่โดนยิงตาย ก็เกิดอุบัติเหตุ เผลอๆก็เป็นโควิดตาย เป็นมะเร็งตาย แม่งก็ต้องตายอยู่ดีแล้วทำไมต้องกลัววะ ถามว่ากลัวไหมกลัว กลัวตายไหมกลัวแต่ก็ไม่ได้หัวหด ขนาดนี้ ถ้าเกิดกลัวนะ ก็ต้อง ไปทำคลิป แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว แนะนำวัดวาอารามแนะนำร้านอาหาร อย่างนั้นจะดีกว่าไหมอย่ามาทำเลยรายการกริดขยี้ข่าว นะครับ อ่ะฝากไว้ด้วย ฝากไว้จริงๆ เดี๋ยวคงต้องทำจดหมายเปิดผนึกถึง บิ๊กโจ๊กกับถึงคุณชาดา ไทยเศรษฐ์ในเรื่องราว เหล่านี้นะครับมีโอกาส ก็น่าจะไปยื่นหนังสือ ที่ สภา เดี๋ยวโอกาสไปเยี่ยมสภาผู้แทนราษฎรด้วย นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่เสนอในแง่มุมของผมนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิต ไม่สุดสักที การงานการเงินครอบครัวความรัก มันติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่ง ทางวิทยาศาสตร์ก็ทำมาหมดแล้ว มาทางไสยศาสตร์บ้าง มาอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ Pocket Book คาถาตำราพลิกชีวิต ซึ่งผมบรรจงเขียนมาใช้ประสบการณ์รวม ยี่สิบ ปีนะครับในสายมูเตลู เขียนขึ้นมาจะเป็นทางออกกับทุกคน จะเป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิตสำหรับทุกคน เชื่อผมครับขายราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท สั่งซื้อได้นะครับติดต่อผมได้สามช่องทางทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ท่านยังไม่เข้าไปดูในช่อง YouTube เข้าไปดูด้วยนะครับกริชโพสต์ชาแนล วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบ และมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน